เอาครับเอาเอาละเอาเลยเอาเลย
ยังยัง
พูดดิพูดดิพูดดิ
เอาละหนึ่งหนึ่งสองสามสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในทริป
เดี๋ยวครับ
one day บางแก้วเย้
เอาเราจะไปไหนเพื่อนอย่างนี้ว่าเราจะไปไหนกันเอาตัวเนี้ยอ่ะ
ตอนนี้เราจะไป
อะไรบอกเบี้ย
เอาจากผักเบี้ยนะครับอันนี้เราจะไปจากผักเบี้ยครับ
แหลมผักเบี้ยนะครับ ไปไปเที่ยวกันดีกว่า ไปดูว่ามีอะไรเที่ยวบ้างครับ
โอเคครับ
ไปกันเลย
ไป
I've been walking around, waiting for you to shine, my love. People passing me by.
อ่าตอนนี้ก็ไปต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับนี่เราเดินไปลงทะเบียนกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วทุกคน เราจะไปเอาจักรยานกันนะตอนนี้เรามาเอาจักรยานกันนะทุกคน
เฮ้ยใครมีตังค์วะ
อ่า มันมีที่ซ้อนเหมือนกันแต่ว่าไม่มี
เนี่ยมามาเช่าจักรยานครับ
แต่นั้นก็โหดไป
มึงใครเนี่ยยี่สิบแปดคัน
เออ
แปดขาร้อยหนึ่ง
ไม่ได้ครับผม
แปด
เพราะว่าเงินมันเข้าโครงการ
กี่คนเนี่ย
เออ เข้าโครงการนะ
ถ้า ถ้านั่งรถรางนะครับผม
แปดคนนะ
ไม่เสียแม้แต่บาทเดียว
เออ
ผมอุตส่าห์ให้เลือกนะ
อ้าวสายเลือกแล้วรถอะไรนะ
เออ ถ้านั่งรถรางเงินไม่เสีย
ร้อยยี่สิบห้าที
แล้วเราเอาจักรยานไปเนี่ย อ่า มันปั่นไปได้แค่ตีนสะพานแล้วก็จอดรถไว้แล้วก็เดินเข้าไป
ได้ก็ต้องต่อรถที่ตีสภานะ
เฮ้ยจักรยาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิวนั่นนะ
ครับ นี่ครับ ไป
ไอ้มิวนั่นนะ
เออ ของกันสีแดงด้วย
เฮ้ย เฮ้ยจิบหายโดมิโนโดมิโน
เฮียลิสเฮ้ยเอาคันไหนวะมีเสือหมอบไหมอ้าวคันนี้ยางแน่นโดนกู
ไปครับ ไปครับ นี่เฮ้ยเนมเนมไปเนมไปครับทุกคน
ที่ข้างหลังเนี่ยข้างข้างหน้า ข้างหน้าไม่ไหวเหรอ
มังกรมังกร
ไอ้ก้อน
แมลงเฮียเหรอ
จักรยานออกมาดิไอ้ก้อนจักรยาน
แมลงเลยวะไอ้เฮียตอง
ไอ้ก้อนจักรยานนะ
ตอนจ่ายตังค์แล้วเหรอ ยังเขาให้เอาจักรยานไปลงทะเบียนก่อน
เอาจักรยานลงทะเบียนด้วยเอาไปกูนำเองกูผู้นำไม่เอาไม่เฟี้ยวเอาคันนี้ดีกว่าลุงครับลงที่ไหนอะครับลงทะเบียนที่ไหน
เนี่ยครับผม อันนี้สำหรับลงทะเบียนเช่าจักรยาน
แปดคันอะต้องเขียนหมดเลยเหรอ
ขอแค่คนเดียวที่ลงทะเบียนครับผม แล้วก็รอ
ไอไอคนที่เขียนตรงนู้นใช่ไหมหรือว่าใครก็ได้
อะไรฮะ ใช่ครับผม
อ่ะผมเองก็ได้อ่ะ
ก็แค่ชื่อเบอร์โทรแล้วก็จำนวนจักรยานทั้งหมดที่เช่าครับผม
ได้ครับ ชื่อ
เอ่อนี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
อืม มาจากเพชรครับ มาผมมาผมมาเด็กผมมาครับ
อืม
เฮ้ยลิสคันนี้ดีปะ
อะไร
เนี่ย
เออ
ย้ายหลุดดีด้วย
สิบเจ็ดครับ ได้แล้วครับทุกคนจักรยาน
ต้องการเอกสารนะครับผม ขากลับแวะหาผมแล้วกัน
เฮ้ย เอกสาร
ดูให้
ได้ครับพร้อมครับไปครับทุกคน
พี่ละป้ายยกไงอะ ไม่ไม่ก็มึงอ้อมไปดิลูกผมต้องยกล้อข้ามอ่ะ
เฮ้ยหยับหยับดิโอ้ยก้อน
เอาไอ้อาลี
ไปครับ อะไร เออ One day trip in บางแก้ว ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมผักเบี้ยครับทุกคน อันนี้ตึกอะไรครับเนี่ย ตึก
นี่ไหนข้างหลังนี่เอ้ยข้างหลัง
ฟัมทิป พอได้ feel ครับ นี่นะเอาเลยโหแดดก็ร้อน
เดี๋ยวก็ร้อน
ตอนนี้อยู่ที่นี่ครับแหลมผักเบี้ย
อ่านอ่านนี่อ่านนี่เกมอ่านนี่
ฉลองคุณพระราชา
โครงการ
พัฒนาชาติและแผ่นดินนี่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย
นี่
อืมมาแล้วเรามาเที่ยว
ระบบบำบัดน้ำน้ำเสียสี่ระบบ
โอ้ยหนึ่งเทคโนโลยีการกำจัดขยะ โอ้ย
กำจัดยังไงเนี่ยพี่ขยะ
เนี่ยมึงเอากล้องให้อะไรดิ
นี่ครับ
ไม่ดิเข้ามาดิไม่กลัวหรอก
อะไปกันต่อ
แอน
เฮ้ยมันจะเอากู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 ไอ้เหี้ยนี่จะเอากูไอ้เหี้ยนี่จะเอากู
เอาละครับขอโทษครับขอโทษครับ
สัตว์อยากให้คุณของแบบนี้มันง่ายไม่เคยมามือพี่กรณ์หรอกของแบบนี้
นี่ครับเราก็ถึงที่จอดจักรยานนะครับ
จอดได้นะของมึงอะ
ตอนนี้เราเจอชาวชาวต่างชาติครับเราจะให้พี่กรณ์ไปสัมภาษณ์นะครับ
ไปก่อน
พี่กรณ์สัมภาษณ์ชาวต่างชาติหน่อย
พูดดีพูดเพราะเออ
อันนี้แยก
มองมอง
อ่า อันนี้เป็นแผนที่สำหรับที่จะเราจะเดินกันวันนี้ครับ
เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
คือจอดพัก เดินไป 400 กว่าเมตร ถึงที่พักหนึ่งแล้วจะมีแยก
เราจะไปไหนก่อนเพื่อน
ลงไปนะ ใช่ปะ
เฮ้ยเอาเสื้อ
บางจุดมันปิดนะเว้ย เพราะฉะนั้นก็ไปจุดทุกจุดเลย เราได้รู้ในจุดไหนปิด
เราจะไปเล่น เราจะไปเล่นไปเล่นเฮอริเคนครับต่อไป
มีด้วยเหรอวะ
เส้นทางนี้ก็จะประมาณเกือบหนึ่งกิโลนะแต่ไปเดินเที่ยวกันหนึ่งเกือบหนึ่งโลแปดร้อยเมตรนะเกือบหนึ่งโลอะไป let's go
ไม่ได้เหี้ยเลยฟังกันนะเอาปลาตีนไหน
นี่ครับ
นี่ครับเจอปาตีนครับ
พาไปดูปลาตีนครับ
เฮ้ยถ้าเกิดเราถีบเร็วเราได้คอนเทนต์นะ
ไหนวะ
เออ คนเทนเลยอะ
แล้วไหนปลาตีนวะเพื่อน
เฮ้ยเกาะอยู่บน
ไหนวะ
เฮ้ยมึงทำเฮ้ยไอ้กอนเฮ้ยมึงมึงหนักแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยมึงหนักไปแล้ว
เอาเราสอนเหรอ
อ๋อนี่ไง
เราสอนเหรอ
อย่าอย่าอย่า
อ่านี่ไงไอ้เหี้ยไม่โฟกัส
อ๋อตัวเล็กๆ
เฮ้ยไอ้โกนที่อุบาท
ฝนตก
อ่านี่ก็ปลาตีนปลาตีน
คนว่า
ฝนตกไอ้เหี้ย
นี่ครับ แต่ผมเชื่อว่าในนี้มันจะมีลิงแสมอยู่หนึ่งตัวครับ
ปลาใหญ่ น่าจะปลาฉลามตัวจริงมาแล้ว
เออที่มันฉลามจริง
อืมไปไปกันต่อ
เราจะเจอฉลาม
เฮ้ยเจอปลาทูน่านะ
ปัญหาน้ำนี้เลยเหรอ
ทูน่าในน้ำในน้ำแร่
โอ้โห
อืม
ต้องไปหาเซเว่นนะ
ต้องเป็นกระป๋องเลยต้องเป็นกระป๋องด้วยนะ
เนี่ยปูอะปู ปูคำดาบปูคำดาบอะ
ก็ตอนนี้นะครับ ถึงจุดหมายนะครับ นี่นะครับจุดหมายปลายทางของเรานะครับ ผิดนะครับไม่ได้เขาไม่ได้เข้านะครับนี่ครับสะพานพังนะครับ ก็เลยไม่เข้าอืมนี่ครับก็ทางอยู่ข้างหน้าทางเข้านะครับ
เนี่ยอย่างนี้เมื่อกี้ใช่ไหมลิศ
ต้องเดินกลับไปอีกโลหนึ่งนะครับไป
ลงเลยเหรอ
โลกับโลแปดร้อยแปดร้อยเมตรนี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ
ขอห้าทีได้ไหมอะ
ก็ทางเดินกลับไปแล้วนะครับ มา เป็นอย่างนี้นะครับ เออมาเสียเที่ยวครับ ก็
แม่งไม่บอกเลยว่าแม่งปิดอะไอ้เหี้ย
เออ
เขาบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
เออออกไป ไปครับ ไปสู่ไปหาหัวตากันต่อเมื่อกี้เราออกมาจากแหลมบางเปี้ยแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้ว
ไม่ลมมันแรง พอลมมันแรงมันจะ
นี่เจ้าของเจ้าของเจ้าของโต๊ะ
อะอันนี้
เจ้าของโต๊ะมาแล้ว
สวัสดีครับ
อันนี้สาราชื่อสาราฮารีนะครับ
นี่เจ้าของโต๊ะ สาระสาระหัวคลิปพวกว่าครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้สาราฮารีนะฮะ
ดูได้ครับผมคลิป
เฮ้ยเออแล้วอะไรหัวคลิป
หยอกเลยครับ
กูความงงใช่ไหม
เออ
ใช่ไงเป็นกินโอเคกูทำไง
เฮ้ยเจมองไหม
นี่ครับนั่งนั่งพักเติมพลังกันก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะมาตกปลาแล้วทุกคนเราจะไปตกปลาทะเลนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราหาดหัวตานะ ทำไมอะอะไรอะ
ไอ้ไอ้เตะ
ขึ้นฝั่งก่อนเลยเดี๋ยวกูโดนลูกหลง
ไอ้มึงนำไปดิ
กูโดนลูกหลง
ไอ้มึงเตะกูไอ้ควาย
ไอเตะมึงไอเตะบอลมึงก่อน
อย่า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 
อย่าอย่าอย่ามีของสำคัญอย่าอย่าอย่ามีกล้อง
ไอ้เหี้ยไปเลยไปเลยนำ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 ไปเลยอย่าให้โดนน้ำไอ้มืออย่าให้โดนน้ำ
มันไม่กัดหรอ
อุ้ยอุ้ยเฮียเป็นหลุมเป็นหลุมไอ้เหี้ย
เนี่ยเฮ้ยควาย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวโดนกูเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เราถึงแล้วนะครับ เราเราเดินมาทางนู้นนะครับ
รถไอ้เหี้ยนะ
ตอนนี้เราถึงหมาแล้วครับ
ตามเรียกว่าตามคนหินสลามอะ
มาเลยเวงลบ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 
ไอ้เหี้ยหัวหัวกู
ได้เต็มแรกเราต้องมา เฮ้ยลงเบ็ดดิเฮ้ยลงเบ็ดดิ
ไปดิไปดิ
เบ็ดที่ไหนอะนะ
ไม่เอาทุนนะไม่เอาทุนนะไอ้ใครใส่เหี้ยเลยอะไอ้เอากีบเลย
ตอนนี้เราถึงหมาแล้วครับ
รถไอ้เหี้ยนะ
ตามเรียกว่าตามคนหินสลามอะ
มาเลยเวงลบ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 
ไอ้เหี้ยหัวหัวกู
ได้เต็มแรกเราต้องมา เฮ้ยลงเบ็ดดิเฮ้ยลงเบ็ดดิ
ไปดิไปดิ
เบ็ดที่ไหนอะนะ
ไม่เอาทุนนะไม่เอาทุนนะไอ้ใครใส่เหี้ยเลยอะไอ้เอากีบเลย
ตอนนี้เราก็ถึงหมายที่เรามาตกปลาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวถึงหมายแล้ว
เฮ้ยใครยิงมันไกลมาปะ
นี่ครับถึงหมายแล้วครับ ก็เรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะได้ปลาอะไรไหม
ไม่ได้หรอกกูว่าไอ้เหี้ย
อ้าวจะเพิ่งกันดิเพื่อน
น้ำแรงที่ผาย
เออน้ำอะไร
มานิโม่ไอ้ควาย
คราวนี้ทำอะไร
ตั้ง
อะไรนะ
ตั้งเบ็ดเฉย
ในปานิโม่อะ
ไอ้ก้อนตัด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 ก่อนไม่ตัดก่อนตัดตัด
ไปกูทำเอง
อะไร
ตั้งใจไอ้เฮีย
ตัดพี่อะไรฮาริสไอ้สัตว์มึงก็พูดดิ
เอ้ยเราเราตกได้กี่ตัวแล้วทุกคน ตกได้กี่ตัวแล้วทุกคน
เมื่อกี้มีตัวได้ตัวหนึ่งอะ
อะไรนะ
มีตัวได้ตัวหนึ่ง
อ๋อไอ้มิวตกได้ตัวหนึ่งเหรอ
บอกแล้วไอ้เนี่ย
ไหนไหนได้อะไรมา
ปล่อยไปเลยไอ้เหี้ยไอ้มึงมึงใจดียังวะ
อืม
เนี่ยไม่อยากกินข้าวก่อน
ไม่อยากกินไม่อยากกิน กินยากกินลำบากนี่
อ๋อ อ๋อถุงยางเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ปลาเหี้ย
แม่กับคุณไอ้เนี่ย
อ๋อ
ปลาฉลามฉลามหัวค้อนเมื่อกี้
เด็กไม่ได้เด็กไม่ได้ปล่อยเขาปล่อย
โอ้ยได้แล้ว
เฮ้ย
กุ้งมา
เฮ้ย
โอ้ย
ไปไกลเกินไอ้เหี้ยปลาไม่อยู่คน
จะไปเกี่ยวจะถ้าไปเกี่ยวปลาเด็กทำไง
ปลาไม่อยู่คนเล่นเลยไอ้สัตว์
ไปเกี่ยวปลาเด็กอะ
อืม
ไม่ดูเราจับมาตอนที่ได้
ครับพักก่อนครับ
สุดสุดท้ายภาพตัดมาตอนกลางคืนไม่มีเหี้ยหน้าซีด
โอเค
หน้า
ตาม
ครับเดี๋ยวรู้กันนะครับว่าได้ไม่ได้ตอนตอนท้ายนะแต่
ไม่ได้เขากลับเขากลับซื้อเขากลับซื้อ
โอเคครับโอเคครับ
หน้านิ่งกันเนี้ย
เดี๋ยว
โอเคครับบ๊ายบายครับ เจอกันตอนตกได้
มือปิด
อะ
อ่า
อะไรบ้างอะพวกเรา
อะ
ฉลาม
แบบ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เรากำลังผูกเบ็ดครับ
เนี่ยฉลามกับบาเบนใช้ได้
พวกเขาเขาเขาฉลามได้ฮะเขาฉลามได้ไหม
รอเป็นภาษาเรากำลังผูก
เอางี้ไหมทุกคน โอน้อยออกใคร
ปลาทรายไหมปลาทรายแหละ
ใครคนสุดท้ายลงลงไปดูว่ามีปลาไหม
เอาเบาอะอ่ามึงเอาเบา
มันมาตายเลยไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวใจใจอะ
อ่า
ใจไปละเดิน
ใจอะ
ลงอ่าอ่าอ่าลง
ใจไปละ
แค่นี้แมวกูตายแล้วกูว่ายกลับได้
ลงไปดูปลา ลงลงไปดูปลาในทะเล
สุดท้ายกุ้งพัดกูมา
เฮ้ย ไอ้นาย
มาติดปะ
กุ้งหาย
หายละ โดนน้ำพัดเหรอ
ฮาริเล็กไป
เบอร์เก้าเนี่ย
โดน โดนกินหรือว่าโดนน้ำพัด
ฮาริ
เชื่อกู
แล้วกูจะตกปลาฉลามได้ไงอันแค่เนี้ย
อ๋อ โอ้ ฉลามไม่ใช่
ฮะ
แกะกุ้งได้ปะขนาดนี้
ได้ได้กุ้งนี่ก็มีอะ
เห็นไหมมึงน
กูหั่นไว้เต็มที่เลยเฮีย
เอามาเอามานี่มาเอามานี่
อะไรขอมาดูขอมาดู
เอามานี่มานี่
ต่อแตน
เกิดอะไรขึ้นเพื่อน เกิดอะไรขึ้น
ใช่เหรอใช่เหรอวะ
ทุกคนเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มังกรบอกกระตุกนะ
อุ้ยได้เว้ย
เมื่อกี้มังกรบอกกระตุก
อยู่ครับทุกคนอยู่ครับ
ดูว่าดูว่าจะจริงหรือเฟกนะทุกคน
ครับอยู่ครับ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วทุกคน เอ้ย ตัวแรก ตัวแรกของเราอ้า
ฝีมือกูครับฝีมือกู
เอ้ย
มีถุงใส่ป่ะมีถุงใส่ป่ะ
เฮ้ยเค็มเฉยคืออะไร
ได้ตัวแรกแล้วทุกคน
แล้วมันเร็วนี่
เฮ้ยปลาดุก
เอ้ย
ครับ
อันนี้เอาให้กูเดานะปลาทราย
ไม่ใช่ปลาซ้ายสีแดงไง
เฮ้ยนี่ปลาจูน
ปลาอะไรวะ
ประจวดประจวดประจวด
ไม่ใช่
ไอเจมส์หลบดิ
อร่อยอร่อยของอร่อย มีเกี้ยวด้วย
โอ้ย โอ้ย
เป็นเอ๋อบอกว่า
ปลาจับ
โอ้ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ยี่กูเป็นคนเจอ
ไม่กูจะอิชิชิเมะมัน
โอ้ย
กูจะอิชิชิเมะมัน
โอ้ย
ก้อนกัน
ไอ้เหี้ยไอ้เติร์ด
ซาชิมิป่ะ
ไอ้เติร์ดเป็นแผลอีกอะ
เฮ้ยซาชิมิซาชิมิ
ได้ดิไปดูไปดูดูไป
โอ้ยทาชิมิ โอ้ย
เฮ้ยซาชิมิอะ
ได้ได้ทำได้ไหม
ทำอะไรกินดีวะทอดว่าได้ทอดแน่นอน
อ่า
ไม่เอา
ไม่เอา
ไปทอด
ถุงมาใส่
ถุงมาใส่
ให้ทอด
นั่นแน่นั่นแน่
เชี่ยไม่มีถุงถุงกุ้งไอ้เหี้ยใส่ใส่ไปเลยกุ้งมาถุงนึง
ฮาริทอต
ไอ้
เนี่ย
มาครับ
เจมส์มึงหาดิไอ้เจมส์
แต้มแรกนะ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเนื้อมันดีนะตัวนี้
อ่า ลองลองกินสดๆดูไหม
หนึ่งตัวตัวแรก
เฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอครับกูเจอ
กูมา กูทำกุ้งมาทำกุ้ง
อ่า
เส้นมาเส้นมาขอเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนต่อไปก็
อ่าโอเคเพื่อน
กล้องก่อนก็
เจอเจอกันนะเจอกันนะครับ
ทีนี้สองทีนี้สอง
บ๊ายบายครับ
ไป
ทีนี้
ไอเจมส์ไอเจมส์บ๊ายบายเจมส์บายอ่า
นี่นะครับเราได้ปลามาได้ตัวหนึงนะครับไหนยกโชว์ดินายยกโชว์ดินายยกดิยกดิ
ยกมาโชว์ยกมาโชว์นะยกมาโชว์ เอามาเอามา
นี
ยกเพื่อนหมุน่เลยเพื่อนหมุนหมุนขึ้นเลย
นี่ได้มาอีกตัวหนึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาปลดปลากันนะค้รับปล่อยละ
โอ ย ปลาอะไรไม่รู้กันครับนี
หมดใส่ถุงนี่ใส่ถุงเอาเอา
จั
่
ก้อน
บข้างล่างดิเฮียจับตัวมันดิ
ไปนึงไปนึงกูกลัวอยู่ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแง่งทิ้งกูอีกไอ้เหี้ย
นี่นี่
เดี๋ยวแง่งทิ้ง
มึงก็ต้องทำนะดิเดี๋ยวมันตก
ไอ้กอนมึง
เป็นเหี้ยอะไรฮะเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ก่อนมึงใจนะ
อืม
บีบเลยบีบที่ตัวไอ้สัตว์บีบที่ตัวแล้วก็ปลดบีบแน่นๆเลย
หายใจไม่ออกไปดิงงอะ
บีบแน่นๆไอ้สัตว์เดี๋ยวมันสะบัดบีบแน่น
โอ้มึงเข้ากระเพาะไปเลยนะ
อุ้ยเหี้ยลงท้องเลยมันนะ
โอ้โหอิ่มเลยแดกอิ่มเลย
ลงท้องไปเลยเนี่ย
เอ้ยก่อนเอา
เฮ้ย มึงอิ่มเกินนะอ้าปากดิ
ไอ้ที่มันติดท้องมัน
ฮาริมันไม่อ้าปากเลย
เหี้ย
เฮ้ย ตื่นแล้วนะเพื่อน
กูถ่ายคลิปอยู่อะ
มันติดท้องมันปะ
อุ้ยเหี้ยตกใจ
คลิปนั่นดิคลิปนั่นดิ
เฮ้ย มึงอ้าปากดิ
หมดแรงแล้วจะตายแล้วไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ยังไงก็ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหายใจแล้ว
สอง
อ้าปากไหมมึงอ้าปากไหมดิ โอ้ติดคอก็ดิ้น
โอ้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 
อ้าปากดิ เฮ้ยเลือกอาแล้วอาแล้วอาแล้ว
นี่กูว่าด้านเนี้ยไอ้พวกนี้เยอะ
จับดิจับ
อุ้ยติดคอใหญ่มึงปล่อยดีมึง
เออนี่แหละ
นิ่งเลยทีนี้
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยมึงหนีไปแล้วให้ลิฟต์ปลด
เออ
ให้รีบมาเปิดไหม
เออ
เว้ยมังกรตั้งใจว่ะไอ้เชี่ยมังกรตั้งใจว่ะได้วะ
มึงอะไรไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรเขามาเที่ยวภูวิลล่ากัน
เออเฮ้ยเรื่องที่อะไรกันนะ
มีควันนะ
เฟสเฟสเฟส
ระเบิดเฮียต้อง
ไม่ต้องขี่เหี้ยแล้วขี่แพ้ขี่แล้ว
ตุ้ม ไอ้บอกก่อนมาออกกันดิเนี่ยเอาป่าเนี่ยก่อน
เอ้ยเอ้ยเอา
ช้ำมาแล้วป่า
ตัวนี้เอาเถอะไอ้เหี้ยทอดได้ไหมตัวนี้ทอดได้ไหมลิ
นี่ เออตัวนี้นะ
ตัวทอดแล้วทอดหมดอะตัวทอดแดงหมด
นี่นะครับ พาริส
กูจะพาไส้พาเครื่องให้
นี่
แดกเหี้ยลำไส้ท้องไม่เอา
โอ้โหชิบหายเลยอะออกไหมนี่
น่าจะกินเยอะเหมือนกันนะตัวเนี้ย
ไอเนมมานี่ไหมรู้เลย
นี่ไงเข้าเข้าเข้าปากแล้วเนี่ยเนี่ยเข้าปากหมาเนี่ยออกมาเนี่ย
ที่เบาๆ
ไกลไกล
เขาลึกเลยนะ
จะเอาใช่ไหม
เอาเลยมาขนาดเนี้ยไม่มีไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
วันนี้ยังต่ำสักวันนี้ยังต่ำสัก
เออเงี้ยง
สี่ตัวกลับบ้าน
มันมีสามอันไม่ใช่เหรอเงี้ยงมันนะ
สี่ตัวกลับบ้านไปว่าแดกแดกข้าวกลับบ้าน
นี่ครับมาหมดแล้ว
ตัดเสร็จปล่อยไอ้เหี้ย
ฮาเลย
บอยเลยเหี้ย
พอเลยปล่อยไปก็ตายตายแล้วตายแต่เหี้ยก่อนตีแล้วมันนิ่งเลยไอ้เหี้ย
นิ่งดิตอนนี้จับนิ่งแล้วเนี่ย
ไม่รอดศพศพศพนี้ไม่รอด
ไม่ได้การ ไม่การแดดหรอกตายเป็นเหี้ยเลยมีว่าเรามีเยอะ
เฮ้ยนี่นี่ตุกตุกม้วนม้วนหมุนหมุน
ไม่ได้แต่ปลาไอ้นี่วะไอ้เหี้ยลิ้นบีบไส้แตก
ช่วยแตกแล้วตายแล้วเละแล้ว
ยังยังสดอยู่
ไม่กินเราเราไม่ทอดกินเลย
เลือดออกเลือดอะไรออกออกมาแล้ว นี่เอา
พอวันนี้กูทำอร่อยอ่ะทำอร่อย
อ่ะ
มามาดูดิ
พอแค่เกลือพอเฮ้ยจุ๊บจุ๊บทีนึงไปจุ๊บ
จุบทีนึงเอาฮาเลย
บอกนิ้วกันเออมีคลิปมีคลิปอ่ะ
แต่ ไอ้กัด
เฮ้ยโอ้ไอ้ก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้กัด ไอ้กัดไอ้ก็ให้ดูดิมันนิ่มไปแล้วมั้งเละไปแล้วมั้งปลา
คิดว่าตอนเด็กๆคิดว่ามันอะไอ้ที่ว่ามันแทงอะอยู่ตรงอยู่ตรงหนวดเออไอ้เหี้ย
หนวดเออกูตอนแรกกูคิดว่าตรงหนวด
ไอ้ก้อนใช่ตรงนี้
ไอ้ก่อน เฮ้ยนี่
เละแล้วไอ้ก้อนครับทุกคนคือเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะทุกคน เพื่อนเราลื่นตกทะเลไปแล้วครับ
ร้อนในหันมาโชว์ดิ
ลื่นตกทะเลไปแล้ว
เอาหางนู่นน่ะ
นี่
นี่เป็นไงเล่า
นี่เข่าแหกไปแล้วนะครับ โอ้โหเลือดเป็นกองเลย เอ๊ะเลือดเป็นกองเลยนี่นะครับเหตุ
กูหลังกู
ครับวันนี้วันนี้ก็คลิปก็จบสำหรับเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนผลงานป๋าก็รอติดตาม EP หน้าครับ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณคร
ครัับ
บ